จำนวนรถยนต์สะสมทั่วทั้งประเทศกว่า สามสิบเจ็ด ล้านคัน และกำลังเพิ่มขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า เก้าแสน คันในแต่ละปี นั่นหมายความว่าจะมีรถยนต์ใหม่ไหลเข้าสู่ท้องถนนเกินกว่า หนึ่งร้อย คันในทุกๆชั่วโมง แต่สิ่งที่กำลังเพิ่มขึ้นและพัฒนาไปอย่างรวดเร็วพอๆกับจำนวนคือองค์ความรู้ที่ถูกบรรจุอยู่ในตัวรถ บนกระดานการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ไม่มีพื้นที่ให้กับคำว่าหยุดนิ่ง การพัฒนาบุคลากรในสายวิชาชีพครูช่างยนต์จึงเป็นสิ่งที่หลายๆฝ่ายหันมาให้ความสำคัญและได้แสดงบทบาทออกมาอย่างเป็นรูปธรรม
วี ซี วี ที เอ ไอ ดี แอล อี สอง ส่วนให้ชัวร์จริงๆอาจารย์ใช้เครื่องมือในการวัด flow rate
ชมรมครูช่างยนต์ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมกับสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาได้จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับคุณครูช่างยนต์ทั่วทั้งประเทศเพื่อพัฒนาศักยภาพครูให้ตอบรับต่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปและได้กระทำติดต่อกันมาเป็นปีที่สี่โดยในปีนี้ได้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่วิทยาลัยเทคนิคราชบุรี
สิ่งหนึ่งที่ทางทางสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับให้ความสำคัญก็คือการพัฒนาสมรรถนะครูให้มีความรู้เท่าทันกับเทคโนโลยีต่างๆเพื่อเอากลับไปสอนผู้เรียนซึ่งเป็นนโยบายที่ต้องการให้ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาเพิ่มพูนสมรรถนะเพื่อนำเอาวิชาความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมนำกลับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในการผลิตผู้เรียนของเราตอบสนองสู่ตลาดแรงงานครับ
รวมการจับ
ผมอาจารย์ปรีชาเจียงจันทร์ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำอยู่แผนกช่างยนต์และเทคนิคสมุทรสงครามเนื่องจากว่าผมเองนอกจากจะเป็นอาจารย์ประจำแล้วผมยังมีธุรกิจทำอู่รถยนต์เกี่ยวกับระบบไฟฟ้ารถยนต์มา ยี่สิบห้า ปี วันนี้ผมได้เอาประสบการณ์ที่เจองานจริงๆเนี่ยครับมาเป็นการเผยแพร่ให้กับรุ่นน้องๆ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะถ่ายทอดให้มากที่สุดเพื่อให้อาจารย์ทุกๆท่านที่มาอบรมเนี่ยได้ผ่านการทำการฝึกการต่อสาย ซึ่งเราเรียกว่า wiring เป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนที่ควบคุมด้วยกล่อง อี ซี ยู ซึ่งมีตั้งแต่รถเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆจนถึงรถยนต์รุ่นปัจจุบันนี้ ซึ่งข้อดีก็คืออาจารย์สามารถจะนำความรู้ประสบการณ์ตรงนี้ นำไปใช้ในการสอนเด็กสอนนักศึกษาได้
เป้าหมายของการเรียนการสอนในวิชาชีพช่างยนต์คือการสร้างบุคลากรที่มีความเป็นเลิศในเชิงช่างให้ถึงพร้อมด้วยองค์ความรู้ทักษะและประสบการณ์เพื่อการเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ในฐานะแรงงานมีฝีมือซึ่งนั่นสามารถพิสูจน์ได้ด้วยเสียงสนั่นของเครื่องยนต์เก่าคร่ำคร่า
ยกตัวอย่างเช่น เรามีเครื่องยนต์นะครับที่เราบูรณาการมาจากเครื่องเก่าๆนะเป็นเครื่องเชียงกงเครื่องอะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับกับเรามี body รถยนต์เอามา wiring สายไฟนะครับปรับปรุงระบบแล้วเอาไปใส่ไว้ในรถยนต์รุ่นเก่า ก็คือเหมือนกับการเปลี่ยนหัวใจใหม่ให้เขาแต่การที่จะทำอย่างนั้นได้ก็จะต้องใช้ความรู้ที่เราจัดอบรมขึ้นในวันนี้ครับ
ด้วยคุณลักษณะของรถยนต์ในปัจจุบันที่จะมีกล่อง อี ซี ยู คอยทำหน้าที่ควบคุมการทำงานในจุดต่างๆของรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นการสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อการจุดระเบิดควบคุมระบบท่อร่วม ไอ ดี และระบบวาล์วแปรผันหรือแม้แต่ควบคุมการทำงานของพัดลมระบายความร้อนสายไฟนับร้อยๆเส้นจึงต้องถูกจัดวางอย่างเข้าใจเพื่อทำหน้าที่เชื่อมต่อเครื่องจักรกับสมองกลสั่งการให้รถสามารถทำงานได้อย่างสอดคล้องเป็นระบบเต็มสมรรถนะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกวิศวกรรมยานยนต์ในปัจจุบันไปอย่างสิ้นเชิง
วันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนเป็นต้องบอกว่าเป็นวินาทีมันเกิดขึ้นทุกวันรวมทั้งเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่วันนี้จะเป็นยานยนต์ไฟฟ้าแล้วเพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะอยู่ในสถานประกอบการเราอยู่ข้างนอกเนี่ยจะถูกปิดบังแต่ว่าเราเอามาถ่ายทอดวันนี้แล้วกำลังจะตามเทคโนโลยีที่ถือว่าต้องทันสมัยที่สุดและก็สามารถ apply เอาหัวใจเครื่องยนต์ใหม่ๆสมัยใหม่เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยใส่กับยานยนต์สมัยเก่าให้มีศักยภาพมีสมรรถนะเท่าเทียมกับยานยนต์สมัยใหม่ในปัจจุบันนี้เลยนะครับ
วี ซี วี ที เอ ไอ ดีแอล
ในกิจกรรมครั้งนี้ประกอบด้วยคณะครูวิชาชีพช่างยนต์จำนวน หกสิบ ท่านที่ถูกคัดเลือกมาจากทั่วประเทศให้เข้ารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการกับเครื่องยนต์จริงๆโดยช่างผู้ชำนาญการเฉพาะทางเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดต่อในสถานศึกษารวมไปจนถึงแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับเพื่อนครูด้วยกัน
ของเราจะมีชมรมครูช่างยนต์นะครับก็เขาจะแจ้งข้อมูลให้สมัครเข้ามาก็จำนวนผู้สมัครก็มากครับก็มีโอกาสโชคดีได้เข้ามาครับที่เรามาอบรมนี้ก็คือเราเราจะมารับรู้เทคโนโลยีของการเดินวงจรนะครับเพื่อที่จะควบคุมเครื่องยนต์ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็เทคนิคในการซ่อมการแก้ปัญหารถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับครูเนี่ยต้องพัฒนาตามจะได้บูรณาการสู่ลูกศิษย์ลูกหาได้ครับ
โจทย์ใหญ่สำคัญในวันนี้โลกขับเคลื่อนไปด้วยองค์ความรู้คือจะทำอย่างไรให้การเข้าถึงองค์ความรู้นั้นเป็นไปอย่างแพร่หลายเสมอภาคและเท่าทันหรือแม้แต่การคิดค้นเพื่อเป็นต้นแบบให้ผู้อื่นต้องเดินตาม